ฝันเห็นคนต่างศาสนาทะเลาะกัน ฝันเห็นคนต่างศาสนาทะเลาะกันแปลว่าอะไร เออ ฝันเห็นคนต่างศาสนาทะเลาะกันเหมือนชาวอุยกูร์ทะเลาะกับคนจีน เหมือนคนอิสลามทะเลาะกับชาวพุทธอะไรแบบเนี้ย อิสลามทะเลาะกับพุทธ ความฝันแบบนี้มันไม่มีตำในตำราทำนายฝันน่ะ มันไม่มีนะ คือในตำราทำนายฝันมันจะไม่มีความฝันแบบนี้อยู่แล้ว โอ้ นี่อะไรเนี่ย จัตติก อีสาน เฮอร์มิส Queen of Swords ฝันเห็นคนต่างศาสนาทะเลาะกันเนี่ย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนพยายามจะเอาชนะคุณ มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูอ่ะ มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูต้องการจะเอาชนะคุณ คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงอายุมากกว่า ท่านกำลังจะมีปัญหากับผู้หญิงอายุมากกว่า แต่คนที่เข้ามาช่วยท่านเนี่ยเป็นผู้ชายนะ ท่านจะมีปัญหากับคนอายุมากกว่า คนที่เข้ามาช่วยท่านเนี่ยเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าท่าน ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีผู้ใหญ่สองกลุ่มอ่ะไม่พอใจท่าน มีมีผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะไม่พอใจ มีผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะไม่พอใจท่าน แต่ก็มีคนอ่ะที่รักท่าน ท่านจะมีศัตรูอยู่สองกลุ่มนะ เป็นผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะไม่ชอบ แล้วก็เป็นผู้หญิงแก่กว่า มีผู้หญิงแก่กว่าไม่ชอบคุณ มีผู้หญิงแก่กว่าเนี่ยไม่ชอบคุณ แล้วก็เป็นผัวเมียคู่หนึ่งไม่ชอบคุณ ท่านจะถูกคนน่ะ พยายามจะเอาชนะ คุณน่ะอย่าพยายามไปแข่งกับเขา มีคนน่ะพยายามจะเอาชนะคุณ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หญิงสองคน ท่านจะได้รับความเมตตาจากผู้หญิงสองคน แล้วคนที่จะช่วยคุณนะมี เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะขอให้ทุกท่านโชคดี